สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกม อันนี้ครับ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร ครับ เซิร์ฟก็มีเซิร์ฟอยู่เซิร์ฟเดียวครับ มันมีลิขสิทธิ์ทีมเดียวครับ คือ เอ ซี มิลานครับ ที่เหลือไม่มีเลยนะครับ มีแต่ เอ ซี มิลานที่มีลิขสิทธิ์นะครับ นี่ครับตัวเกมประมาณนี้ครับ นี่ท่าเดิน ปึ๊บปึ๊บประมาณนี้ครับ ไปดูที่ตั้งค่ากันเลยครับ อันแรกครับ จะเป็นการเลือก เลือกจอยสติ๊กนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนครับ มีสามแบบนะครับ ต่อมาก็จะเป็นขนาดของปุ่มครับ ขนาดใหญ่ขนาดเล็กครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ระยะห่างของขอบล่างครับ ก็ระยะห่างของขอบซ้ายขวาครับ ที่เหลือเป็นภาษาอังกฤษครับ อันนี้น่าจะ นี่ครับ การตั้งค่าต่างๆก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้พวกออโต้ นี้ ส่งอัตโนมัติ อันนี้ก็เป็นผ่านบอลอัตโนมัติครับ อันต่อมา อันต่อมาน่าจะเป็นการใช้ skill อัตโนมัติครับ ครับประมาณนี้ครับ ต่อไปตั้งค่าแสดงผลครับ อันแรกจะเป็นการเลือกมุมของกล้องครับ มีสี่แบบนะครับ อันต่อมาจะเป็นภาษาครับ มีภาษาไทยด้วยครับ อินโดนีเซีย อังกฤษครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เลือกกราฟิกครับ มี normal low แล้วก็ค่อนข้างสูงครับ มี frame rate ด้วยครับ สามสิบ แล้วก็หกสิบครับ อันต่อมาเป็นตั้งค่าเสียงครับ ระดับเสียงภาพ เสียงดนตรี เสียงเอฟเฟกต์ครับ แล้วก็เสียงพากย์ครับ มีอังกฤษ แล้วก็อะไรไม่รู้ครับ อันนี้ก็คือตั้งค่าผู้ใช้งานครับ ไอ้บัญชีของเราครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูโหมดต่างๆครับ อันนี้จะเป็นแข่ง เอ่อ ลงแรงครับ แมตช์จัดอันดับนี่ครับ มาสเตอร์ลีกครับ อันนี้จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องครับ มีโหมดเนื้อเรื่องด้วยครับ อันนี้โหมด สตรีทบอลครับ น่าจะเป็นฟุตซอลครับ อันนี้โหมดลีกครับ แข่งกับบอทครับ เก็บคะแนนต่างๆนี่ครับ คล้ายๆแบบแข่งบอล เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นทีมของเราครับ จัดการทีมครับ อันนี้จะเป็นแมตช์แข่งกระชับมิตรครับ แข่งกับผู้เล่นทั่วอื่นคนอื่นทั่วไปครับ ไม่ใช่การลงแรงครับ แข่งกันธรรมดาเฉยครับ นี่ครับ เพลย์ผู้เล่นครับของเราครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็รับสมัครครับ ตรงมุมบนซ้ายครับ จะเป็นการสุ่มกาชานะครับ อันนี้จะเป็นการคัดเลือกคนครับ อันนี้จะเป็น คล้ายๆตู้ drop rate สูงมากสูงกว่าตู้นี้ครับ ผมมีหนึ่งใบครับ ผมจะสุ่มให้ดูครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็คลิกตรงกระดาษครับ นี่ใครวะ โอ้โห แล้วก็กดสำเร็จครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาไป พาไปดูวิธีเล่นนะครับ แข่งครับ นี่ครับ แมตช์อุ่นเครื่อง pre-season นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ การเล่นครับ นี่ เป็นการต่อครับ นี่ครับ แมตช์อุ่นเครื่อง pre-season ครับ แล้วก็แข่งก็เริ่ม เริ่มแข่งขันครับ กดตัวตรงนี้นะครับ จะเล่นให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าคลิปมันจะยาวเกินไปครับ โอเค มายังมายัง นี่ครับ ประมาณนี้ครับ
Today, I'm here to bring you live commentary of this match.
มีภาษาไทยด้วยครับ บางเครื่องถ้าไม่รองรับไม่รู้วิธีแก้นะครับ ว่าแบบทำยังไงครับ
Rivals. Let's see if it's
โอ้กระตุกเลยครับ อัดคลิป เอช ดี ครับ ก็เลยกระตุกครับ ครับ ประมาณนี้ครับ
line up now.
ผมขอกดสคริปต์เลยนะครับ นี่ครับ การเล่นประมาณนี้ครับ ชื่อก็ ชื่อก็เป็นบางคนก็เป็นภาษาไทยครับ บางคนก็เป็นภาษาอังกฤษครับ ครับปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ แย่งบอลไปได้ ยิงให้ดูสักลูกหนึ่งครับ บอดยางโหด เดี๋ยวเราเล่นกากเอง แต่ท่าน ส่งบอลไปครับ แต่ท่านว่างครับ ส่งบอลไว้ได้บอลครับ ได้บอลครับจังหวะยิงครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ ตัวเกมสลาตันหน้าอย่างเหมือนนะ นี่ครับโค้ชของเราครับ ครับการเล่นก็จะประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ